นี่องค์พระแกะสลักใหญ่ องค์พระแกะสลักใหญ่นะครับ หรือองค์หลวงพ่ออู่ทองนะครับ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
บอกเสียดายที่ยังรักอยู่ แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ ช้ำหน้าดูที่หน้าหน้า กันแท้จริงเธอจากขอบคุณค่ะ